สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวนี้ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับ เดี๋ยวมารีวิวนะครับผมส่งงานนะครับผม ก็เป็นปรีโมรุ่นท็อปตัว 2022 นะครับ ตัวนี้เป็นหน้ากากสีทองนะครับผมก็จะเป็นตัวสเปคกึ่งฟังกึ่งโชว์นะครับ ก็ลูกค้าออเดอร์เข้ามานะครับผมก็เดี๋ยวก่อนที่จะส่งนะครับ เดี๋ยวมารีวิวส่งงานกันสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดถึง pre ตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปฟังเสียงกันนะ ตัวนี้เป็น pre ตัวท็อปของทางร้าน JKT จริงๆตัวท็อปผมมี 2 ตัวนะ ตัวท็อปแนวกึ่งฟังกึ่งโชว์กับตัวท็อป D77 ที่เป็นแนวฟังนะครับ ซึ่ง ตัวเนี้ยจะให้เสียงที่ค่อนข้างที่จะพุ่งลูกกว้างลูกเคาะก็จะ กว้างกว่านะครับผมเบสก็จะออกแนวหนักๆแน่นๆมากกว่านะครับผมราคาจะอยู่ 3,890 นะครับ ตัวนี้นะ เสียงกลางแหลมถ้าเทียบกับตัวรองท็อปนะครับ เสียงกลางแหลมตัวนี้จะให้ความไพเราะกว่านะครับผมแล้วก็จะอยู่ใน body ของ H9 เหมือนกันนะครับ ถ้าลูกค้าเน้นแนวจบๆนะครับผมจะแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่ง ลูกค้าที่พูดถึงว่าที่ออเดอร์เข้ามาเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เข้ามาสอบถามผมเนี่ยคือ จะเคยเล่น pre มาแล้วซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยถูกใจนะครับ ก็เลยมาหา pre ใหม่นะครับ ผมก็จะพยายามแนะนำว่าให้ลูกค้าเนี่ยให้ความสำคัญนะครับ ผมในเรื่องของการเลือกซื้อ pre นะครับ เพราะว่ามันเป็นต้นทางเนาะ front ดีนะครับผม pre ดีนะครับ เดี๋ยวปลายทางมันก็จะดีตามด้วยนะครับ ก็ฝากเอาไว้ตรงนี้นะครับผมคือลูกค้าบางทีติดเครื่องเสียงมาหลักหมื่นหลักแสนแบบนี้นะครับ แต่เล่น pre หลักร้อยนะครับผมมันได้รายละเอียดไม่เขาพูดว่าไงคือมันไม่ค่อยได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพของเครื่องเสียงที่เราติดไปมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้าเราติดเครื่องเสียงหลักร้อยเนี่ยเราติดเครื่องเสียงหลักพันเนี่ยนะครับผมแต่เราเล่น pre หลักพันด้วยเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าประสิทธิภาพที่ได้มันก็จะรีดออกมาได้หมดเลยนะครับบางทีเราติดเครื่องเสียงราคาหลักประมาณ 8-9 พันแบบเนี้ยนะครับแต่เราเล่น pre ตัวพันกว่าบาท เสียงมันก็จะโอเคนะครับแต่ว่าเราเล่นเครื่องเสียงหลัก 40-50,000แต่ใช้ pre ตัวพันกว่าบาทแบบเนี้ยนะครับบางที pre มันก็ไม่สามารถที่จะรีดรายละเอียดรีดความถี่ออกมาได้หมดนะครับอ่ะตัวนี้ ตัวเป็นตัวปรับ gain ปรับเสียงขาเข้านะครับผมแล้วก็ช่องไฟนะครับ aux CD sub front rear นะครับลูกค้าเอาไปก็ต่อทำนี้ได้เลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ
ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จะยืนหยัดอยู่ได้ ด้วยเพราะเราชาวไทย
เดี๋ยว ชุดกลางแหลมก่อนนะครับ ความถี่ตั้งไว้ตรงกลางนะครับ ลองดูกันครับ
ล้นเกล้าอกเผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขออภิวา เบื้องบาทองค์ภูมิพล ยังได้ไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังยามฝนฉลองเพิงลา ถึงว่าป่าดง พื้นไผ่พองทรงโซ ดันดอน ถึงกายมองมน
ทีนี้ลองดูชุดซับนะครับ
แดดฝนไม่คิดนำพา ร่มสุขร่มทุกข์ ทุกเรือสุขมีมา
เบสนุ่มๆลูกโตๆนะครับ
ทรงแผ่ เมตตาให้ชาวประชาเชื่อใจ มิ่งขวัญดวงใจ ชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรอง ผุดผ่องดังร่มโพใหญ่ พระบารมี เป็นที่เลือขานนานไกล พระบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าในแห่งองค์จักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง จึงเป็นความมิ่ง พระพิญญาทุกไทยมี ชาวไทยแห่งหัว ยิ่งกว่าดวงชี แม้ใครคิดยำย
นะครับ
ี
อยากได้ความถี่ประมาณไหนก็ปรับได้เลยนะครับ ตัวนี้มีคอร์สในตัวนะเบสนุ่มเบสแข็ง
ใต้ฝ่าธุล
เบสสายหัวกระเดื่องนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าปรับได้หมดเลยนะครับนะ ก็โอเคขอบคุณมากๆนะครับ ผมที่ลูกค้าออเดอร์เข้ามานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะส่งไปให้นะครับผมก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ add ไลน์หรือว่าโทรมาเบอร์โทรนี้ได้เลย 084-964-4001 นะครับ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
084-964-4001 ได้เลยนะครับนะ
รัชกาลเก้า
ก็ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับ ก็เดี๋ยวขอจบรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดติดตามทางช่อง JKT Channel ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ